ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันบนดาดฟ้าของโรงแรมธรรมรินธนานะครับ <coughs> ว่าจะมาสายแทงเช้านะครับทีนี้โอ้หมอกมาตรึม นะฮะ นี่นะฮะ มีแต่กล้องครับ ช่างภาพไปไหน เนี่ย เจ้าของไปไหนครับเจ้าของ ไม่มีครับเจ้าของไม่มีรู้ไหมครับอยู่ไหน รู้ไหมครับเจ้าของอยู่ไหน นี่ครับเพราะว่าตอนนี้เรา พี่ๆครับนี่ นี่ฮะ นะครับนั่นพี่เกียรติครับบุกมือไวๆอยู่ครับ นี่พี่หินนะครับพี่หินลงรับจำนำ โอ้ไม่ใช่
มีศพด้วยมีศพ
นี่นะครับวันนี้เราอยู่ที่ลานจอด
นี่คือโดนครับ
เฮลิคอปเตอร์
โดน
นะครับ นี่ครับโดนครับโดน นี่ครับ ตอนนี้หมอกมันฟุ้งนะครับโอ้ หมอกมันฟุ้งฟริ้งนะครับ นี่พี่บีครับมาจากกันตรังนะครับ
พร้อมกับหมูย่าง
มาพร้อมกับหมูย่างโอ้เดี๋ยวหาหมูย่างก่อน
สาว
เรามาดูหมูย่างกันก่อนนะครับ หมูย่างอร่อยครับหมูย่างอร่อย
ไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ
ยังไม่วิญญาณแล้ว
มีใครกินไหมครับมีใครกินไหมครับ นี่ครับพี่ปลาครับพี่ปลา
ท่าท่าถ่ายรูปท่าถ่ายรูป
นี่ครับ มุมนี้อาร์ตมากครับเห็นเห็นรองเท้า
ไปไปไปเข้าจากด้านขาไปเข้าจากด้านขาเลย
อ๋อเขาจะด้านขา
ตีเป็นกำไหม
โดนไม่โดน
ผิวเกลียดครับผิว
ผิวแลผ่านเลน
เกลียด
เครียดครับเครียด
เจ็บเจ็บหัวครับอย่ายุ่งกับกู
จิบอัว
ว่าเจ็บหัวครับอย่ายุ่งกับกู
บิว บิวรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
บายครับ
ได้ได้ข่าวว่าเมียเมียกระซิบข้างหูว่ามีผัวเหมือนไม่มี
นี่ครับ
มันอยู่ตัวคนเดียว
พี่พูพี่พูดอะไรหน่อยครับ
แล้วแปลอีกรูปหนึ่งก็แบบประมาณนั้นแหละคนบ้าอะไรนอนอยู่
แสบรัดดวงมากครับ
แสบและดวงครับโอ้รอยครับ เอาต่อครับต่อครับเหยื่ออะไรต่อไปของเรา
ครับ
พี่อานนท์พลอินครับ
มาจากแก่นาขาวครับ
ครับ
สามสิบโลมาเจอหมอก
เป็นไงครับขาวเลย
นะที่บ้านก็มีหมอก ดูในเมือง
อ๋อมีหมอไหมครับที่บ้าน
นี่
อ๋อมีนะครับ
หมอกหน่อยด้วย
โอ้บอก <laughs> พี่พี่เกียรติสาธิตการทำหมอกนะครับพี่
อ่าคือแบบปวด
ต่อไปนะครับพี่หนุ่มครับ เหยื่อรายต่อไปของเรา พี่หนุ่ม อะไรนะเดี๋ยวบ้านพี่เขาเรียกอะไรนะบ้านควร
กดกัด
บ้านควรขันพูดผิด
พูดไม่จบ
พูดไปจบ
เอออย่าซูมมาก อย่า ซูมซูมอินซูมเอา เดี๋ยวกะเวอร์กะเวอร์
กระบู นี่ครับตอนนี้ มันไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหมมันมันเห็น H พอดีเห็นไหมพี่เห็นไหม
เออใส่ใส่ใส่
นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในวิดีโอชุดต่อไป กราบสวัสดี